ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZeezZEaZ Channel และนี่คือ MiXRR Today กับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้น
จะปาดหน้า ตำรวจ คิวเกินไปแล้ว
เรามาเริ่มกันด้วยเหตุการณ์อย่างว่ากันนะฮะ ไปเจอมอไซค์ใจดีอยู่คันหนึ่งครับผม มองไปเอ๊ะทำไมมันใจดีจังวะ มีการพับกระจกให้กับรถกระบะด้วย
เอ้าอะไรกันวะ เฮ้ย ได้เหรอ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรทำไมมีการพับกระจกให้ด้วยคืออะไร
เอ๊ะมองดีๆแล้วมันไม่น่าจะใช่แล้วนะ <laughs> มอเตอร์ไซค์คันนี้ไปชนกระจกของกระบะคันนี้นี่เองนะ ก็เลยพับคืนให้ฮะ พับคืนเสร็จมีขอโทษขอโพยกันด้วย
อะไรกันวะ เฮ้ย ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วเนี่ย
มาดูเน็ตไอดอลของเรากันฮะ ปกติแล้วจะเจอขี้ดินอยู่ตามถนนนี่ ไม่เจอเจ้าของขี้ดินเนี่ย รอบนี้นี่เจอจะๆเลยนะเป็นยังไงเป็นใครนะฮะ มาดูกันเลยฮะ
โอเคสดๆร้อนๆนะผม ที่ดิน มาจากคันนี้ล้วนๆนะ ดู นะ เวรกรรมจริง
พี่ฮะ ไปแล้วแล้วใครจะเก็บครับเนี่ย คันข้างหลังก็รับกรรมกันไปฮะ
สดๆร้อนๆนะผม ที่ดิน รถยนต์จะไม่ได้
มาที่ช่วงแซวขำๆครับผม
มอเตอร์ไซค์จะไม่ได้วิ่งข้างในตรงนี้มั้ง
วันนี้จะขำๆกับใคร <laughs> ผมนี่ไปขำๆกับพี่ตำรวจเนี่ยกะว่ายังไงดีจะปาดดีไหม
กั้นแบบนี้มันมอเตอร์ไซค์ต้องวิ่ง
ปาดตั้งหน่อยไหมคันอื่นก็ปาด
จะปาดหน้าตำรวจก็ดูยังไงอยู่ดูโหดชอบกล เดี๋ยวนี้แล้วกัน จะได้ไม่โหดจนเกินไป
ไม่เอาดีกว่านะไม่อยากเสี่ยง ยังอยู่กับแซวขำๆฮะ
อย่างกับโบกรถเลย
มาดูพี่ LINE MAN ท่านนี้ ท่าทางงานจะหนักจะเมื่อยนะฮะแกว่งแขนสักหน่อยระบายความเมื่อยล้านะฮะออกกำลังกายไปในตัวครับ
เขาบอกให้แกว่งแขนจะได้เป็นการออกกำลังกาย ทำงานหลังแข็ง ต้องแกว่งแขน ยังไงวะเนี่ย
แต่พี่ฮะมันก็อันตรายอยู่นะ
เขาบอกให้แกว่งแขนจะได้เป็นการออกกำลังกาย
เกิดมีอะไรปาดลงปาดหน้าขึ้นมานะ <laughs> ผมว่าจะเบรกไม่ทันเอานะ ไปเร็วกันเลยฮะสัตว์โลกน่ารัก
หมาข้ามถนน
อยู่กับน้องหมา เป็นน้องหมาที่แน่นอนจริงฮะโอ้โห
ดูมันดูมา เกินไปแล้ว
ใจมันนิ่งมากฮะ ข้ามถนนกันแบบชิวๆเลยฮะ
รถยนต์ โอ้ย หมาข้ามถนนมาข้ามถนน ดูมันดูมา เฮ้ยชิวเกินไปแล้ว
สัตว์โลกน่ารักไงบางทีก็น่ารักบางทีก็น่ากลัวเพื่อนบ้านผมเองอะทักทายตามภาษาเพื่อนบ้านนะ
เราไปเริ่มที่ เริ่มที่ไหนไม่รู้แต่ คุ้มสุดๆ ตกใจ
จิ๋วแต่แจ๋วฮะ
ตกใจ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ MiXRR Today ในคลิปนี้ครับผม ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและพี่แมวดุด้วยนะ วันนี้ ผมและพี่แมวดุก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี